สวัสดีค่ะ มาทำอาหารขายมาทำอาหารทานกันค่ะ กับครัวสร้างอาชีพ by ชมดาวค่ะ วันนี้เรามาทำเมนู ไก่ผัดขิงค่ะ เรามีไก่ สี่ชิ้นค่ะ ส่วนสะโพก เอาหนังแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยค่ะ ประมาณครึ่งกิโลค่ะ มีขิงค่ะ ซอยเรียบร้อยหนึ่งถ้วย มีต้นหอมค่ะ นิดหน่อย มีเห็ดหอมค่ะ วันนี้เห็ดหูหนูเราไม่มีเราใส่เห็ดหอม ใส่เห็ดหอมแทนนะคะ วันนี้หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ หอมใหญ่ค่ะ หนึ่งหัวเล็ก กระเทียมค่ะ ประมาณสี่กลีบสับเรียบร้อยค่ะ เครื่องปรุง รสมี ซีอิ๊วขาวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะค่ะ รสดีรสหมูค่ะ หนึ่งช้อนชา น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยป่นนิดหน่อยค่ะ แป้งมันค่ะ ไว้ผสมน้ำใส่สุดท้ายนะคะ เรามาทำพร้อมกันค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ พอกระทะร้อนผ่อนไฟลงค่ะ ใช้ กระเทียมลงผัดเลยค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่ขิงลงไปเลยค่ะ ปรุงรสเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายค่ะครึ่งช้อน รสดีรสหมูค่ะ หนึ่งช้อนชา พริกไทยป่นนิดหน่อยค่ะ เห็ดหอมค่ะใส่ลงไปเลย เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ แห้งไป รอให้เห็ดหอมสุกแล้วก็ไก่สุกก่อนนะคะแล้วค่อยใส่ ต้นเอ่อต้นหอมกับหอมใหญ่สุดท้ายค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ใส่ต้นหอมสุดท้ายลงไปเลยค่ะ น้ำแป้งของเราเราจะใส่ไปนิดเดียวนะคะให้ให้น้ำซุปมันข้นขึ้นนิดนึงอะค่ะ ใส่ไปนิดเดียวค่ะ น้ำแห้งไปค่ะเติมนิดนึง ค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ รสชาติโอเคเลยค่ะไม่ต้องเติมอะไรอีก ค่ะปิดไฟเลยค่ะ นะคะ มาจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ มาจัดจานกันค่ะ